พระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อสิบเก้าถึงสี่สิบเจ็ด พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่าน ทั้งหลายว่า พระบุตรจะกระทำสิ่งใดตามใจไม่ได้ นอกจากที่ได้เห็นพระบิดาทรงกระทำ เพราะสิ่งใดที่พระบิดาทรงกระทำ สิ่งนั้นพระบุตรจึงทรงกระทำด้วย เพราะว่าพระบิดาทรงรักพระบุตร และทรงสำแดงให้พระบุตรเห็นทุกสิ่ง ที่พระองค์ทรงกระทำ และพระองค์จะทรงสำแดงให้พระบุตรเห็นการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก ซึ่งท่านทั้งหลายจะประหลาดใจ เพราะว่า เพราะพระบิดาทรงทำให้คนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมามีชีวิตฉันใด ถ้าพระบุตรปรารถนาจะกระทำให้ผู้ใดมีชีวิต ก็จะกระทำเหมือนกันฉันนั้น เพราะว่าพระบิดามิได้ทรงพิพากษาผู้ใด แต่พระองค์ได้ทรงมอบการพิพากษาทั้งสิ้นไว้กับพระบุตร เพื่อคนทั้งปวงจะได้ถวายเกียรติแด่พระบุตร เหมือนที่เขาถวายเกียรติแด่พระบิดา ผู้ใดไม่ถวายเกียรติแด่พระบุตร ผู้นั้นก็ไม่ถวายเกียรติแด่พระบิดาผู้ทรงใช้พระบุตรมา เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าผู้ใดฟังคำของเราและวางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา ผู้นั้นก็มีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษา แต่ได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เวลาที่กำหนดนั้นใกล้จะถึงแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อผู้ที่ตายแล้วจะได้ยินพระสุรเสียงแห่งพระบุตรของพระเจ้า และบรรดาผู้ที่ได้ยินจะมีชีวิต เพราะว่าพระบิดาทรงมีชีวิตในพระองค์เองฉันใด พระองค์ก็ได้ทรงประทานให้พระบุตรมีชีวิตในพระองค์ฉันนั้น และได้ทรงประทานให้พระบุตรมีสิทธิอำนาจที่จะพิพากษา เพราะพระองค์ทรงเป็นบุตรมนุษย์ อย่าประหลาดใจในข้อนี้เลย เพราะใกล้จะถึงเวลาที่บรรดาผู้ที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพ จะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ และจะได้ออกมา บรรดาผู้ที่ได้ประพฤติ ดีก็ฟื้นขึ้นสู่ชีวิต บรรดาผู้ที่ได้ประพฤติชั่ว ก็จะฟื้นขึ้นสู่การพิพากษา เราจะทำสิ่งใดตามอำเภอใจไม่ได้ เราได้ยินอย่างไร เราก็พิพากษาอย่างนั้น และการพิพากษาของเราก็ยุติธรรม เพราะเราไม่ได้มุ่งที่จะทำตามใจของเราเอง แต่ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา ถ้าเราเป็นพยานให้แก่ตัวเราเอง คำพยานของเราก็ไม่จริง มีอีกผู้หนึ่งที่เป็นพยานให้แก่เรา และเรารู้ว่าคำพยานที่พระองค์ทรงเป็นพยานให้แก่เรานั้นเป็นความจริง ท่านทั้งหลายได้ใช้คนไปหายอน และยอน ก็ได้เป็นพยานให้แก่ความจริง มิใช่ว่าคำพยานซึ่งเราได้รับนั้นมาจากมนุษย์ แต่สิ่งที่เรากล่าว แต่ที่เรากล่าวสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อให้ท่านทั้งหลายรอด ยอนเป็นโคมที่จุดสว่างไสว และพวกท่านทั้งหลายก็พอใจที่จะชื่นชมยินดีชั่วขณะหนึ่ง ในความสว่างของยอนนั้น แต่คำพยานที่เรามีนั้นยิ่งใหญ่กว่าคำพยานของยอน เพราะว่างานที่พระบิดาทรงมอบให้เราทำให้สำเร็จ งานนี้แหละที่เรากำลังทำอยู่ เป็นพยาน ให้แก่เราว่าพระบิดาทรงใช้เรามา และพระบิดาผู้ทรงใช้เรามา พระองค์เองก็ได้ทรงเป็นพยานให้แก่เรา ท่านทั้งหลายไม่เคยได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ และไม่เคยเห็นรูปร่างของพระองค์ และท่านทั้งหลายไม่มีพระดำรัสของพระองค์อยู่ในตัวท่าน เพราะว่าท่านทั้งหลายไม่ได้วางใจในพระองค์ ผู้ที่พระบิดาทรงใช้มานั้น ท่านทั้งหลายค้นดูในพระคัมภีร์ เพราะท่านคิดว่าในนั้นมีชีวิตนิรันดร์ และพระคัมภีร์นั้นเป็นพยานให้แก่เรา แต่ท่านทั้งหลายไม่ยอมมาหาเราเพื่อจะได้ชีวิต เราไม่คอย เราไม่คอยรับเกียรติจากมนุษย์ แต่เรารู้ว่าท่านไม่มีความรักพระเจ้าในตัวท่าน เราได้มาในพระนามพระบิดาของเรา และท่านทั้งหลายมิได้รับเรา แต่ถ้าผู้อื่นมาในนามของเขาเอง ท่านทั้งหลายก็จะรับผู้นั้น ผู้ที่ได้รับยศศักดิ์จากกันเอง และมิได้แสวงหายศศักดิ์ ซึ่งมาจากองค์พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแต่องค์เดียว ท่านจะเชื่อผู้นั้นได้อย่างไร อย่าคิดว่าเราจะฟ้องท่านทั้งหลายต่อพระบิดา มีผู้ฟ้องท่านแล้วคือโมเสส ผู้ซึ่งท่านทั้งหลายหวังใจอยู่ ถ้าท่านทั้งหลายเชื่อโมเสส ท่านทั้งหลายก็คงจะเชื่อเรา เพราะโมเสสได้เขียนกล่าวถึงเรา แต่ท่านทั้งหลายไม่เชื่อเรื่องที่โมเสสเขียนแล้ว ท่านจะเชื่อถ้อยคำของเราอย่างไรได้ ก็ นะครับวันนี้จริงๆถ้อยคำที่ที่นกได้เนี่ยก็นกว่าพวกเราก็แบ่งปันกันไปหมดแล้วแหละนะแต่ว่านกสรุปหน่อยละกันนะครับก็ เดี๋ยวอ่านก่อนอ่านให้ฟังนะมีอยู่ว่าบอกว่า และท่านทั้งหลายไม่มีพระดำรัสของพระองค์อยู่ในตัวท่านเพราะว่าท่านทั้งหลายไม่ได้วางใจในพระองค์ผู้ที่พระบิดาทรงใช้มานั้นอ่ะนกไล่จากด้านหลังตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับนะเราเห็นว่า วันนี้ พระพระเจ้าบอกว่าผู้ใดที่มีถ้อยคำของพระองค์อยู่พวกเขาก็จะมีชีวิตใช่ไหมครับถ้อยคำของพระเจ้า อยู่ในตัวผู้ใดผู้นั้นก็จะมีชีวิตมีความสว่างของพระองค์มีชีวิตมีน้ำพุ ที่ไหลล้นอยู่นะครับ แต่ว่า เราวันนี้เราเห็นว่า คนที่พระองค์บอกว่าไม่มีถ้อยคำของพระองค์เนี่ยคือพวกฟาริสีธรรมจารย์ที่ โอท่องจำพระคัมภีร์ได้เป็นอย่างดีได้เป็นเล่มๆได้เป็นบทๆนะ รู้พระคัมภีร์แบบดีขึ้นใจ นะครับแต่ว่า วันนี้ทำให้เราเห็นว่าการที่เราจะมีถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิตเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่การท่องจำแบบนกแก้วนกขุนทอง นะการท่องจำพระวจนะเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็ อยากจะหนุนใจพวกเราให้ให้ทำนะเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะท่องจำพระวจนะแต่ว่า แค่การรู้ การท่องได้แบบนกแก้วนกขุนทองนั้น ยังไม่ใช่เป็นแค่คำตอบ นะเพราะว่าคำตอบที่แท้จริงของการที่มีถ้อยคำของพระเจ้าอยู่เนี่ยคือนอกจากรู้และจำได้แล้วเนี่ยคือการที่เราวางใจในถ้อยคำของพระองค์เหล่านั้นคือการที่เราเชื่อและวางใจในพระองค์นะวางใจในพระคริสต์วางใจในพระองค์ในถ้อยคำที่พระองค์ทรงตรัส นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราทั้งหลายจึงจะมีถ้อยคำของพระองค์อยู่ นะครับต้องบอกว่าผู้ใดที่มีถ้อยคำเอ้ยนะผู้ใดที่ที่ฟังแล้วไม่ได้ประพฤติตามนะผู้ใดที่ได้ยินแต่ไม่ได้วางใจนะถ้อยคำของพระเจ้าก็ไม่ได้อยู่ในชีวิตของพวกเขานะครับนะก็ เราเห็นว่าการไว้วางใจ การเชื่อ และความวางใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ พระคัมภีร์บอกว่า ถ้าผู้ใดฟังคำของเราและวางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา ผู้นั้นก็มีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษา แต่ได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว นะครับในข้อที่ยี่สิบสี่ก็ย้ำกับเราว่านี่แหละคือความจริงนะพระองค์บอกว่านี่คือเราบอกความจริงแก่ท่านนะว่าเมื่อเราฟัง ถ้อยคำของพระองค์เมื่อเราอ่านถ้อยคำของพระองค์แล้วเราวางใจ นะเราได้วางใจใน พระองค์เนี่ย เราก็ได้รับชีวิตนิรันดร์ นะครับ นะเหมือนที่ พระองค์บอกว่า คำหนังสือของโมเสสหรือพระคัมภีร์เนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็คือ เป็นคำพยานที่เขียนถึงพระองค์นะ ในตัวหนังสือในตัว สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันไม่ได้มีชีวิตนิรันดร์อยู่ หนังสือของโมเสสก็คือ ธรรมบัญญัติทั้งหลาย ในตัวธรรมบัญญัติเองเนี่ยไม่ได้มีชีวิตนิรันดร์เราไม่สามารถแสวงหาชีวิตนิรันดร์ ได้จากการประพฤติตามธรรมบัญญัติ นะแต่ในธรรมบัญญัติต่างๆที่ถูกเขียนไว้เนี่ย เรารู้กันดีว่า หลายข้อหลายตอนนะก็คือทั้งเล่มพระคัมภีร์เนี่ย เล็งแล้วก็ชี้มาถึงการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ และในพระองค์นั่นแหละ ที่มีชีวิตนิรันดร์ นะครับในธรรมบัญญัติไม่ได้มีชีวิตนิรันดร์ ในสิ่งที่พวกฟาริสีพยายามทำพยายามปฏิบัติกัน นะจึงไม่ได้เป็นเหตุให้พวกเขาได้รับชีวิตนิรันดร์เพราะสุดท้ายสิ่งที่เขาท่องจำสิ่งที่เขาพยายามรักษาแต่เขากลับ ปฏิเสธแก่นแท้ ของหนังสือธรรมบัญญัติเหล่านั้น แต่พวกเขากลับปฏิเสธ ถึงสิ่งที่โมเสสได้เขียนเอาไว้ ในการที่ได้เป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์ เหมือนที่เวเนกาบอกนะครับว่า มันมีหมายสำคัญที่เขาบอกว่าประมาณสามอย่างนะที่หนังสือ ธรรมบัญญัติหนังสือของโมเสสเขียนเอาไว้นะในหนังสือต่างๆนะที่เล็งถึงการที่พระเยซูคริสต์เป็นหมายสำคัญว่านี่แหละคือพระเมสสิยาได้จะเสด็จมานะและ พระองค์ได้ทรงเติมเต็มและเราได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วนะไม่ว่าจะเป็น คนง่อยกลับเดินได้นะ คนป่วยถูกรักษาให้หาย คนตายฟื้นขึ้นมา หรือว่าในการที่พระองค์สามารถพิพากษามีสิทธิอำนาจในการพิพากษา นะครับแต่พวกเขาปฏิเสธไม่ยอมรับนะครับ นะมีพระคำที่อ่านอีกบอกว่า คือเมื่อผู้ที่ตายแล้วจะได้ยินพระสุรเสียงแห่งพระบุตรของพระเจ้าและบรรดาผู้ที่ได้ยินจะมีชีวิตนะครับวันนี้ เมื่อเราได้ยิน พระวจนะของพระเจ้า การได้ยินได้ฟังถ้อยคำของพระเจ้า จึงเป็นกุญแจจึงเป็นประตูที่เปิดออก เพื่อให้คนได้รับชีวิต นะครับแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่ได้ยิน เขาจะมีชีวิต นะครับไม่ใช่ทุกคนที่ได้ยินเขาจะมีชีวิต นะครับเหมือนที่ บอกแล้วว่า มันมีคนที่ฟังอ่ะแต่ไม่ได้วางใจนะ แต่ว่าการได้ยินได้ฟัง ต้องเป็นกุญแจดอกแรกต้องเป็นประตูแรกนะเพื่อที่คนได้ได้ยินได้ฟังแล้วเขาถึงจะตัดสินใจอีกทีว่าเขาจะ เขาจะวางใจไหมเขาจะเชื่อไหมนะครับเราเห็นว่าและนี่แหละเป็นหน้าที่ของพวกเรา นะที่เราจะต้องออกไปเป็นพยาน นะเป็นหน้าที่ของพวกเราที่เราจะต้องออกไปประกาศพระวจนะของพระเจ้าออกไปพูดเรื่องราวของพระองค์ พระองค์พูดถึงยอห์นว่ายอห์นเป็นเหมือนโคม ที่จุดสว่าง นะครับ ชีวิตของพวกเราก็คล้ายๆกันก็เหมือนกันนั่นแหละชีวิตของเราก็เปรียบเสมือนโคมที่ถูกจุดสว่าง นะครับยอห์นมาเพื่อเตรียมทางให้กับพระเยซู เราทั้งหลายเองก็ถูกส่งออกไป นะเพื่อจะเตรียมทางให้กับพระองค์เหมือนกัน นะก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมาเป็นครั้งที่สองเป็นหน้าที่ของพวกเราที่เราจะต้องออกไปสำแดงความสว่างให้แก่คน ที่เขายังอยู่ในความมืด เป็นหน้าที่ของพวกเราที่เราจะต้องออกไปเป็นพยาน ให้แก่คนเหล่านั้นเพื่อที่เขาจะได้เห็น ความจริงและได้ยินความจริงของพระเจ้าได้ยินข่าวประเสริฐได้ยินเรื่องราวของพระองค์ นะครับ พระคัมภีร์บอกว่างานนี้แหละที่เรากำลังทำอยู่เป็นพยานให้แก่เราว่าพระบิดาทรงใช้เรามา พระเยซูคริสต์บอกว่าสิ่งที่พระองค์ทรงทำนี่แหละเป็นพยาน ว่าพระเจ้าทรงพระบิดาทรงใช้พระองค์มา วันนี้ถ้าเราบอกว่า เรา เราออกไปเป็นพยานเราออกไปเราทำในสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำนะ นั่นก็คือการงานนั่นคือชีวิตของเราที่จะเป็นพยานให้กับเราว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย เราทำในสิ่งที่พระเจ้าใช้ หรือเปล่านะครับมีหลายคนนะอาจจะทำ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่อยากจะทำอาจจะพูดนะบอกว่าเราเรารับใช้พระเจ้า นะเรา แต่ว่า สิ่งที่จะพิสูจน์ว่าเขาเขารับใช้พระเจ้าจริงๆหรือว่า เขาเป็นผู้ที่พระเจ้าใช้มาไหม ก็คือการงานที่เขาทำบางคนอาจจะทำในสิ่งที่ดูเหมือนเป็น งานรับใช้พระเจ้าก็ได้แต่อาจจะทำ เพื่อเป็นการรับใช้ตัวเองก็ได้นะครับอาจจะเป็นการทำเพื่อรับใช้ องค์กร ของตัวเองหรือว่า ไม่ได้เพื่อพระเจ้าก็ได้นั่นเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องระมัดระวังที่เราจะไม่เป็นคนคนนั้นนะที่ทำแล้วสุดท้าย ไม่ได้ทำเพื่อพระเจ้าจริงๆแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่จะเป็นพยานให้กับเราก็คือการงานที่เราได้ทำนั่นเองนะครับเราเองไม่ได้บอกว่าเราจะตัดสินหรือเราจะพิพากษาใครนะแต่เราก็ต้องตระหนักว่า ให้การงานให้ชีวิตของเรานะให้ผลในชีวิตของเราเป็นสิ่งที่พิสูจน์เป็นสิ่งที่บอกเป็นสิ่งที่เป็นพยานนะเหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าการเป็นพยาน อ่า ไม่ ไม่ใช่เหมือนที่เราอาจจะได้ยินคำสอนที่บอกว่าการเป็นพยานด้วยชีวิตเนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่สำคัญ บางทีเราไม่ต้องประกาศเราไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้ซ้ำไปนะ แต่วันนี้แค่ชีวิตของเราดำเนินในแบบที่พระเจ้าอยากให้เราเป็น ดำเนินแบบที่คนเห็นความรัก เห็นสันติสุขในชีวิต เห็นความชื่นชมยินดีที่อยู่ในตัวของเรานะ เห็นถึงท่าทีที่เราเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้แบบไม่เหมือนคนทั่วไปในโลก ชีวิตของเราก็กำลังเป็นพยานแล้วนะ นะครับ การเป็นพยานบางครั้งอาจจะไม่ได้ลอย ไม่ได้ต้องพูดเยอะนะ แต่ว่าให้การกระทำให้ชีวิตของเราได้สำแดง เราก็กำลังเป็นพยานอยู่นะครับ นะ มีอะไรอีก <coughs> นะ ก็ในเรื่องความรักในเรื่องอะไรก็พวกเราแบ่งปันกันแล้วนะ ก็นะ อีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด เพราะพระบิดาทรงทำให้คนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมามีชีวิตฉันใด ถ้าพระบุตรปรารถนาจะกระทำให้ผู้ใดมีชีวิต ก็จะกระทำเหมือนกันฉันนั้นนะครับ แต่นกอยากจะพูดในอีกมุมหนึ่งนะ ที่ไม่ใช่ในมุมที่ว่าพระเจ้าให้เรามีชีวิตนิรันดร์หรืออะไร แต่นกอยากให้เห็นในอีกมุมหนึ่งว่า ก่อนที่พระเจ้าจะทำให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาเนี่ย พระองค์ก็ยอมให้พระองค์ถูกตรึง แล้วก็สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนนะครับ นั้นในชีวิตของเราก็เหมือนกัน หลายต่อหลายครั้ง หรือว่าบางครั้งเนี่ย พระเจ้าอาจจะยอมนะ พระเจ้าอาจจะอดกลั้นพระทัยว่ายังไม่รีบช่วยเหลือเรา แต่ปล่อยให้เราดูเหมือนตายไป ดูเหมือนแห้งเหี่ยวไป หลายครั้งเรารู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ย ดำดิ่งลงเหว <coughs> เราตายแล้วนะ แต่ว่านั่นแหละคือน้ำพระทัยของพระเจ้า บางครั้งพระองค์อนุญาตให้ดูเหมือน เฮ้ย ครอบครัวของเรามันพังทลายกำลังตายไปแล้ว บางครั้งพระองค์อนุญาตให้ธุรกิจที่เราทำอยู่ มัน มันพังมันตายไป บางครั้งพระอนุญาต พระองค์อนุญาตให้การงานการเงินในชีวิตของเรามันตายไป แต่อย่าได้หวั่นไหวเลยนะครับ เพราะว่าถ้าพระองค์อนุญาตให้ตายไป เหมือนที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ไปที่ไม้กางเขน พระองค์ก็ทรงฤทธิ์ที่จะกระทำให้มันฟื้นขึ้นมาได้ และในวันที่สิ่งที่มันตายไปมันได้ฟื้นขึ้นมาเนี่ย เราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แล้วเราจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับ หนุนใจพวกเรานะว่าพระเจ้าทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาได้ พระเยซูคริสต์เองก็ทำได้ แต่บางครั้งพระองค์อาจจะไม่ได้ทำในเวลาของเราตามความคาดคิดของเรา นะ เราบอกพระองค์ต้องช่วยเราเดี๋ยวนี้ ทำไมพระองค์ไม่ช่วยเราตอนนั้น นะ แต่ให้เราไว้วางใจในพระองค์เถิด ว่าเวลาของพระเจ้า คือเวลาที่ดีที่สุด ถ้าพระองค์จะยอมให้เราต้องตายต่อตัวเองก่อน ถ้าพระองค์จะต้องยอมให้เราจะยอมให้เราไม่เหลืออะไร ก่อนที่พระองค์จะทำให้มันกลับมามีมาใหม่เนี่ย เราก็ ขอบคุณพระเจ้า ยอมจำนนต่อน้ำพระทัยและแผนงานของพระองค์ <coughs> เพราะสุดท้ายแม้เราจะไม่เหลืออะไร เหมือนกับโยบ แต่พระเจ้าก็คืนกลับให้กับโยบอย่าง อย่างมากมายและบริบูรณ์ พระองค์ก็จะคืนกลับและจะทำให้สิ่งที่ มันตายลงในชีวิตของเราเนี่ยกลับมาบริบูรณ์และสมบูรณ์มากกว่าเดิมอย่างแน่นอน และสิ่งที่เราต้องมี นะครับ ในการที่เราจะได้รับและในการที่เราจะเห็นสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น คือความไว้วางใจในพระองค์ ไว้วางใจในถ้อยคำของพระองค์ นะครับ ก็อยากจะอธิษฐาน นะครับ พระบิดาเจ้าข้า ให้เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าที่จะมีความไว้วางใจในพระองค์ ไว้วางใจในถ้อยคำของพระองค์ ให้ถ้อยคำของพระองค์ที่เราได้อ่านที่เราได้ยินได้ฟังนั้น ที่จะตกลงไปในใจ อยู่ในความคิดอยู่ในหัวใจ เป็นความเชื่อเป็นชีวิต อย่าเป็นแค่ความรู้ในสมอง แต่ให้ ถ้อยคำของพระองค์นั้น ที่ได้เสริมสร้างความเชื่อและความไว้วางใจ ให้เราได้ไว้วางใจพระองค์ในทุกถ้อยคำและในทุกสถานการณ์ของชีวิตของเรา แม้เราจะอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราช หรือแม้พระองค์จะพาเราขึ้นบนที่สูงบนภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์ เราก็จะยังเหมือนเดิม คือเราจะไว้วางใจและยินดีในถ้อยคำของพระองค์ เพราะเรารู้ว่าแผนงานและน้ำพระทัยของพระองค์นั้น ก็เพื่อผลอันดี เพราะเรารู้ว่าแผนงานและทางของพระองค์นั้น ก็เป็นทางที่นำเราไปสู่ชีวิต และไม่ใช่ชีวิตธรรมดา แต่เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ เราขอบพระคุณพระองค์ ที่เราได้เชื่อวางใจในพระองค์ และในการเชื่อวางใจในพระองค์นั้น เราก็ได้ผ่านพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตนิรันดร์ เราทั้งหลายก็ได้พ้นจากการพิพากษา และได้เข้า มาเป็นประชากรของพระองค์ มาเป็นบุตร ของพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ในความรักและในการไถ่ของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงกระทำกิจในชีวิตของเรา และพระองค์ยังทำอยู่ ที่พระองค์เป็นอย่างไร ในอดีต พระองค์ยังทรงเป็นอย่างนั้นในปัจจุบัน และพระองค์ได้ทรงสร้าง ทรงดูแลชีวิตของเรา เราจึงโมทนาขอบคุณพระเจ้า ขอให้ชีวิตของเรานั้นเป็นดั่งตะเกียงที่ถูกจุดสว่าง เหมือนกับชีวิตของยอห์นที่ได้เป็นความสว่างให้กับคนในยุคนั้น ให้คนได้เห็นความสว่างแล้วชื่นชมยินดี ให้คนได้เห็นความสว่างจากชีวิตของเรา แล้วเขาจะได้ชื่นชมยินดี และเขาจะได้เข้ามาถึงความรักและความรอดของพระองค์ ลูกสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน